อานนท์ ตอนนั้นพ่อเขาไปดูหนังละครนะไปดูหนังน่ะ เจ้าสาวของอานนท์พ่อเขาก็เลยชอบมากเลย <laughs> ตอนนั้นแม่กำลังท้องพอดี ก็เลยว่าออกมาจะเรียกอานนท์ ยังไงล่ะมันพูดง่ายมันเพราะแบบว่าตอนนั้นมันติดละครน่ะติดหนังอ่ะ เขาก็ว่าชื่ออานนท์ดีกว่าก็ว่าอย่างนี้ก็เอานนท์อานนท์ก็อานนท์ ดีใจ ดีใจมากเลย <laughs> ได้ผู้ชายคนแรกเนาะเป็นเป็นหลานคนแรกของตายายด้วย ตายายก็ดีใจมาก ตอนเป็นตอนออกคลอดนนท์ก็เดือนสิงหา พอเกี่ยวข้าวเอาไปนาด้วยไปเกี่ยวข้าว พอเกี่ยวข้าวตอนกลางวันกินเอานมให้ให้นนกินอ่ะเอานมให้ลูกกินทั้งตาทั้งยายทั้งพ่อวิ่งขึ้นมาดูหมดทุกคนเลยไม่เกี่ยวข้าวสักคนเลย <laughs> เออเออหลานอยากดูเอออยากดูนนกินนมอย่างนี้ <laughs> พากันเห่อ จีพอนนกินนมเสร็จก็ไปเกี่ยวข้าวต่อ <laughs> กล่อมแป๊บนึงเขาก็หลับ ใส่เปยาวก็แกว่งไปไกลๆหลับ เพลงกล่อมลูกนอน มันก็ก็ร้องตามภาษาเราอะนะ ร้องให้ฟังเหรอ นอนสาลารับตาแม่สีกอม แม่ไปให้ หมกไข่มาหา แม่ไปนาหมกป่ามาปอน แม่เลี้ยงหมอนนอนอูใสมาให้ เออ นอนตื่นขึ้นสาเหลวจังกินนม เออ นอน <laughs> แม่คิดฮอดเด้อลูกเด้อแม่คิดฮอดลูกหลายๆยามนอนแม่ก็ไห้คิดฮอดลูก ถ้าว่าแม่ก็สิอดทนเอาสู้ จ้ะเท่านี้แหละ